มาหารายได้เสริมจากใบชากันครับ คลิปนี้ขอเสนอเมนูวุ้นชาไทยนมสดครับ ทำง่ายมากๆ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากเลยครับ และสามารถนำไปต่อยอดเป็นเมนูอื่นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นชาเขียววุ้น เต้าหวยนมสด ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นเรามาเลือกใบชากันก่อนครับ ใบชาที่อยากแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็จะมี 2 ตัว นั่นก็คือชาแดงพรีเมียม เป็นใบชาที่เหมาะสำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะครับ เป็นสูตรเฉพาะที่ไม่ต้องเบลนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นใบชาไทยเชียงใหม่ ชาไทยสูตรเข้มข้น เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของเราเลยนะครับ เรามาเตรียมน้ำชากันก่อนนะครับ ปริมาณใบชาที่ใช้นะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ 6 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ 60 กรัมนะครับ จากนั้นผมก็จะเทใบชาลงไปในถุงกรองนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้การกรองชาง่ายขึ้นนะครับ และไม่มีตะกอนตกลงไปด้วย น้ำร้อนที่ผมใช้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 600 มิลลิลิตรครับ ผมจะแช่ชาทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ แล้วค่อยยกใบชาออกครับ เมื่อเราได้น้ำชามาแล้วนะครับ เราก็จะนำไปผสมส่วนผสมอื่นต่อครับ ผสมกับนมข้นจืดนะครับ ผมใช้อยู่ที่ 100 มิลลิลิตรครับ และตามด้วยนมข้นหวานนะครับ ผมใช้อยู่ที่ 100 มิลลิลิตรเช่นกันครับ ตามด้วยนมสดนะครับ 100 มิลลิลิตรครับ และสุดท้ายนะครับ ผงวุ้น ผมใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ พอเราคนส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะนำไปเคี่ยวเพื่อให้ผงวุ้นเซตตัวครับ โดยวิธีการเคี่ยวนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ไฟอ่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ชาของเราเนี่ยไหม้ครับ ระหว่างที่เราต้มนะครับ อย่าลืมเคี่ยวกันด้วยนะครับ พอต้มไปแล้วประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าน้ำชาของเราเนี่ยเริ่มเดือดแล้วนะครับ ให้เราปิดเตาได้เลย พักทิ้งไว้ให้เย็นตัวลงสักเล็กน้อยนะครับ แต่อย่าพักทิ้งนานเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้วุ้นของเราเซตตัวก่อนครับ หลังจากที่พักไว้สักครู่นะครับ เรามาเตรียมในส่วนของถ้วยกันครับ ถ้วยที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นถ้วยขนาด 100 กรัม นำชาที่เราต้มเสร็จเมื่อกี้นะครับ เทลงไปได้เลย ผมจะเทลงไปประมาณครึ่งถ้วยนะครับ พอเทจนครบแล้วนะครับ ก็พักทิ้งไว้ให้วุ้นของเราเซตตัวก่อนนะครับ ระหว่างที่รอนะครับ เรามาเตรียมส่วนผสมของนมชั้นบนกันก่อนครับ โดยส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะครับ นมสดนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ 350 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมข้นจืดนะครับ ผมใช้อยู่ที่ 100 มิลลิลิตรครับ ปรุงความหวานด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ปริมาณ 3 ช้อนชาครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราพักให้วุ้นชาไทยของเราเซตตัวนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย นำนมที่เราผสมนะครับ ราดลงไปในถ้วยได้เลยครับ เทเฉลี่ยให้เท่ากันนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ พอเทจนครบแล้วนะครับ ก็ปิดฝาได้เลยครับ เราจะนำไปแช่เย็นต่อนะครับ เมนูนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำไว้ขาย หรือทำไว้ทานที่บ้านก็ได้ครับ สำหรับใครที่อยากสอบถามเรื่องใบชาสำหรับเปิดร้านนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ